สวัสดีครับ ถ้าเรามีข้อมูลใน Google Sheet นะครับ ตรงนี้เป็นชีตที่ 1 นะครับ ถ้าเราอยากทำการคัดลอกหรือว่า Copy ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ ไปใส่ในชีต 2 เราจะมีวิธีการเขียนคำสั่ง App Script อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเขียนคำสั่งกันนะครับ อันดับแรกผมจะทำการสร้างชีตที่ 2 ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นชีต2นะครับชีต2ทีนี้นะครับชีต2คือชีตที่เราจะ Copy จากชีต1เอามาใส่นะครับ เราก็นะครับไปใช้ App Script นะครับ ก็ไปที่ส่วนขยาย App Script นะครับ ก็เปิด App Script ขึ้นมา จากนั้นนะครับทำการสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับฟังก์ชัน Copy นะครับ data วงเล็บเปิดปิด ปีกาเปิดปิด โอเคนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับชีต1 sh1 เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ spreadsheet app นะฮะ dot get active spreadsheet นะครับ แล้วก็ dot get sheet นะครับเราเข้าถึงชีตที่ 1 ก่อนนะครับ get sheet แบบนี้นะครับ แล้วก็ระบุชีตใส่วงเล็บสี่เหลี่ยมลงไปเรียกว่า array นะครับ แล้วก็ใส่เลข0หมายถึงชีต1นะครับ จากนั้นเราก็ copy คำสั่งนี้เลย Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับ แล้วก็กำหนดชีต2นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น array index 1นะครับ หมายถึงชีตที่ 2 อันนี้เป็นการเข้าถึงชีตแต่ละชีตแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับ let data นะครับ สร้าง Data ขึ้นมานะครับจากชีต1ก่อนนะครับ ก็มีค่าเท่ากับชีต1นะครับ dot get data range นะครับ data range เนี่ยไปเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับในชีตขึ้นมาเลยนะครับ data range นะครับ แล้วก็ dot get นะครับ display value นะครับ display value เนี่ยมีอะไรหน้าตายังไงก็จะเอามาแบบนั้นเลยนะครับ เสร็จแล้วให้ใช้วิธีการล็อกนะครับ logger log นะครับเพื่อความแน่ใจนะครับว่าเราได้ Data ออกมาจริงหรือไม่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มบันทึกนะครับ บันทึกเสร็จก็มาเลือกฟังก์ชัน copy data นะครับ แล้วก็กดปุ่มเรียกใช้ทดสอบดูก่อนนะครับ ว่ามันดึงข้อมูลจากชีต1มาครบไหมทำไมมาแค่ชื่อสกุลเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงนะครับ ไม่มี s นะครับ get display value เนี่ยนะครับ ถ้า value ไม่มี s มันจะได้มาค่าเดียวนะครับ ต้องใส่ s เอามาทุกค่าเลยนะครับ เรียกใช้ใหม่ครับ โอเคนะครับ มาทุกค่าแล้วนะครับ ตั้งแต่แถวแรกคอลัมน์1มาจนถึงคอลัมน์สุดท้ายแถวสุดท้ายเลยนะครับ มีข้อมูลเท่าไหร่ มัน get ขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ใส่เข้าไปไว้ในตัวแปร Data นะครับ เมื่อเราได้ตัวแปร Data ขึ้นมาเสร็จนะครับ เราจะทำการ Copy ไปใส่ในชีต2ยังไงนะครับ เราก็ระบุนะครับคำสั่งได้เลยก็คือให้ชีต2เนี่ย ss2 เนี่ยนะครับนะ dot set value นะครับ dot set value เดี๋ยวนะครับ dot set <laughs> dot get range ก่อนสิโทษทีนะครับ dot get ก่อนที่จะไป get นะครับ มีวิธีการก็คือนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าข้อมูลนี้นะครับ มันมีทั้งหมดกี่แถว มันมีทั้งหมดกี่คอลัมน์เราต้องรู้จากวิธีการล็อกค่าออกมาดูนะครับ เช่นนะฮะ data เมื่อกี้ที่เรา get ออกมาทั้งหมดเนี่ย ให้ลองล็อกโดยใช้ data.length นะครับ .length เราจะได้จำนวนแถวออกมานะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่แถวนะครับ ก็กดเรียกใช้ดูก่อนแบบนี้ครับ 13 มันจะได้เลข 13 มานะครับ เนี่ยนะครับทั้งหมด 13เห็นไหมครับเลข 13 ตรงเป๊ะนะครับ อันนี้คือจำนวนแถวเนาะนะฮะถ้าอยากรู้ว่ามีกี่คอลัมน์นะครับ เราก็นะครับเป็น data.length array 0นะครับ แล้วก็ลองเรียกใช้ดูครับ จะได้รู้ว่ามีทั้งหมดกี่คอลัมน์นะครับ dot data โอเคนะครับ ใส่ผิดตำแหน่ง ต้องเป็น data 0 length นะครับ ไม่ใช่ data length 0 โอเคนะครับ data 0 length นะครับจะได้เป็นเลข 5 ออกมา 1 2 3 4 5 โอเค 5 คอลัมน์นะครับ อันนี้คือวิธีการล็อกดูนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่านะครับ เราจะใช้คำสั่งได้ถูกต้องนะครับโอเคนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ากี่แถวกี่คอลัมน์นะครับ เราจะ Copy ไปละนะครับ เราก็ให้นะครับชีตที่2เนี่ยนะครับ dot get range ไปเลือกช่วงก่อน <laughs> dot get range นะครับคำสั่ง get range ก็จะมีเริ่มแถวที่เท่าไหร่นะคอลัมน์ที่เท่าไหร่ เอากี่แถว เอากี่คอลัมน์จะมีทั้งหมด 4 ค่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ระบุเลยนะครับ เราจะก๊อปไปใส่ในเริ่มจากแถวที่1นะครับคอมมาคอลัมน์ที่1นะจากนั้นคั่นด้วยคอมมานะครับจำนวนกี่แถวนะครับ ก็เราเช็คแล้วเมื่อกี้ก็คือ data length เนี่ยเราได้แล้วว่ากี่แถวนะครับ กี่คอลัมน์นะครับ เมื่อกี้เราก็test เรียบร้อยก็คือ data array 0นะครับ dot length dot length อันนี้เราได้คอลัมน์มาแล้วเห็นไหมครับ แถวที่ 1 คอลัมน์ที่1นะครับ เอามาทั้งหมดกี่แถวนะครับ ตอนนี้มันได้ 13เนาะ data length 13 เอามากี่คอลัมน์ เอามาทุกคอลัมน์เลยก็คือ data 0 length นะครับ พอเรา get range แล้วนะครับ เลือกช่วงที่เราเลือกไว้แล้วในชีต2เราจะทำการเซตค่าลงไปนะครับ ก็คือ dot set value นะให้มี s ด้วยนะครับ dot set value นะครับ และ value ที่เราจะเซตลงไปก็คือ data ทั้งหมดนะครับ เราก็เอาคำว่า data ใส่เข้าไปแบบนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ กดปุ่มบันทึกครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปรันนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนว่าชีต2ตอนนี้มีอะไรว่างเปล่านะครับ ตอนนี้ชีต2ว่างเปล่าอยู่นะครับ โอเคนะครับ เราก็มากดเรียกใช้เลยครับ โอเคนะครับ ขึ้นดำเนินการเรียบร้อยนะครับ แปลว่าตอนนี้ชีต2จะต้องมีข้อมูลนะครับ ถูกบันทึกลงไปในชีต2เรียบร้อยจริงไหมครับ เรามาดูครับชีต2ครับ เรียบร้อยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้คำสั่ง Apps Script นะครับ ในการประยุกต์ใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะไปใช้คำสั่งเหล่านี้นะครับ ตามที่เราต้องการได้นะครับ ยังไงก็ไปลองใช้ประโยชน์ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ